สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวิไลพาทำบัวลอยผลไม้นะคะ เป็นผลไม้รวมของ มังคุดกับฟักทองค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งข้าวเหนียว1ถ้วยตวง แป้งมัน1/4ถ้วยตวง มีฟักทอง มีอัญชัน อัญชันไม่มีอัญชันสุดแล้วก็เอาอัญชันแห้งได้ มีกะทิค่ะ ทีนี้เราก็ ผสมแป้งนะคะ ผสมแป้ง ส่วนหนึ่งแล้วก็นวดใส่ กับน้ำ อัญชันผสมมะนาว ให้เป็นเปลือกมังคุด อีกส่วนหนึ่งเราก็ นวดใส่ ฟักทองค่ะ ทีนี้เมื่อเรานวดเสร็จแล้ว เราก็จะมา ปั้นเป็นตัว ผลไม้นะคะ อันนี้ที่เราทำแล้วนะคะ จะเห็นว่าเป็น อันหนึ่งเป็นมังคุด อันหนึ่งก็เป็นฟักทองค่ะ ทีนี้เราก็จะไปต้ม เหมือนเราต้มบัวลอย อย่างอื่นทั่วไปค่ะ มันสุกก็ลอยขึ้นมา แล้วก็มาตัก ใส่น้ำเย็นแล้วก็ ทำน้ำกะทิ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เสิร์ฟได้แล้วค่ะ บัวลอยผลไม้รวมค่ะ มังคุดกับฟักทองนะคะ